สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต เอ็น บี เอ นะครับแหมจริงๆผมอยากจะทำอัปเดตดราม่าต่อนะจริงๆอยากจะทำเรื่องของน้องหยกเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมชุดนักเรียนมากเลยแต่ว่าเดี๋ยวหลายคนอาจจะมาด่าว่าแบบเดี๋ยวก่อนนะช่องนี้มันเป็นช่องบาสทำเรื่องบาสก่อนอะก็เลยกลับมาทำคลิปอัปเดต เอ็น บี เอ สักนิดหนึ่งนะครับและในวันนี้เองก็มีเทรดที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นตัวชี้วัดในอนาคตว่าทีมนี้จะมีโอกาสลุ้นแชมป์หรือไม่นั่นก็คือการเทรดคริสแทปพอร์ซินกิสของ Boston Celtics ครับซึ่งตรงนี้นะครับได้มีการรายงานมาช่วงแรกนะครับว่าเป็นการเทรดสามทีมซึ่งในตอนแรกจะเป็น แอล เอ Clippers Boston Celtics แล้วก็ Washington Wizards ครับแต่ว่าดีลนั้นก็ล่มไปนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าทางด้านของ แอล เอ Clippers ไปตรวจดูว่าเอ๊ะมอลคอมบักดอนที่ให้มานี่รู้สึกว่าสภาพร่างกายจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแล้วก็ทำการล่มดีลไปครับจนสุดท้ายเนี่ย Boston Celtics กับ Washington Wizards ที่อยากจะทำการเทรดกันต่อนี่หัวหมุนเอาไงเอาเอาไงดีวะแล้วก็ไปคุยกับ Memphis Grizzlies ครับจนสุดท้ายได้ข้อสรุปมาประมาณนี้ครับว่า Boston Celtics ครับจะได้รับคริสตัปพอร์ซินกิสนะครับแล้วก็สิทธิ์ในการ draft รอบแรกนะครับว่ากันว่าเป็นอันดับที่ ยี่สิบห้า นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งเขาบอกว่าได้จาก Golden State Warrior นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเนี่ยนี่ตามรูปนะครับก็คือ top สี่ ในขณะที่ Washington Wizards นะครับจะได้ Tyus Jones จาก Memphis Grizzlies นะครับจะได้ Dario Gallinari จาก Boston Celtics นะครับได้ Mike Muscala จาก Boston Celtics นะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ draft รอบแรกปี สองพันยี่สิบสาม อันดับที่ สามสิบห้า นะครับในขณะที่ Memphis Grizzlies เนี่ยจะได้มาคัสสมาร์ทเข้ามาครอบครองซึ่งตรงนี้หลายคนนะบอกว่า Boston Celtics เนี่ยยังไงก็คุ้มแต่พอผมมาดูรายละเอียดจริงๆนะครับตรงนี้เขาได้มีการวิเคราะห์กันของทางด้าน อี เอส พี เอ็น นะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Boston Celtics ดูเหมือนจะเป็นทีมที่ขาดทุนที่สุดเลยแต่ว่าไม่ได้ขาดทุนแบบมากขนาดนั้นนะเพียงแต่ว่าพอจัดอันดับเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าการเทรดครั้งนี้ Boston Celtics อยู่ในเกรด B ลบในขณะที่ทางด้านของ Memphis Grizzlies อยู่ที่ B ส่วนทางด้านของ Washington Wizards เนี่ยได้ A ลบเลยทั้งๆที่ Washington Wizards ได้เพียงแค่มาคัสสมาร์ทเพียงแค่คนเดียวแต่ว่าเอ้าทำไมมันถึงได้คุ้มขนาดนั้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะมันเป็นเรื่องของเงินเดือนค่าจ้างของคริสตัปพอร์ซินกิสเพราะในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับคริสตัปพอร์ซินกิสเนี่ยมีโอกาสครับที่จะเลือกเป็น player option ก็คือจะอยู่กับทีมก็ได้หรือจะย้ายออกไปอยู่ที่อื่นก็ได้ตรงนี้เนี่ยพอถูกเทรดแบบนี้ผมเชื่อนะครับว่าคริสตัปพอร์ซินกิสเนี่ยมีโอกาสสูงครับที่ตัวเขาเนี่ยจะยังอยู่กับ Boston Celtics ต่อไปเพียงแต่ว่าจะอยู่แบบไหนจะเป็นการเซ็นสัญญาต่อจะเป็นการเลือกออกจากทีมหรืออะไรยังไงสุดท้ายคือได้อยู่กับ Boston Celtics ก็แหละแต่ว่าจะอยู่แบบไหนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการเล่นอีกด้วยซึ่งสาเหตุที่ Washington Wizards ได้ A ลบเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าคือเขาไม่ต้องมารับความเสี่ยงอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ได้กำจัดเพดานเงินเดือนที่สูงของคริสตัปพอร์ซินกิสสูงถึง สามสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐและตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าการที่ Washington Wizards ได้ทรเอสโจนดาริกาเนรีไมมัสกูล่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ความสำเร็จณตอนนี้เลยและทีมเองก็ไม่ได้อยากจะสำเร็จตอนนี้อยู่แล้วคือ Washington Wizards คือมองยังไงตอนนี้ก็คือไม่ใช่ทีมที่จะไปเข้ารอบเพลย์ออฟเพื่อชิงแชมป์อะไรคือขอแค่อยู่ทรง rebuild ไปอย่างนั้นแหละคือได้แกรีนารีมามันก็ดีแต่ว่าแกรีก็มีอาการบาดเจ็บอยู่เพิ่งหายกลับมาก็มันจะเล่นได้ไหมซึ่งตรงนี้แกรีนารีอาจจะถูกเทรดในอนาคตอีกก็เป็นไปได้ก็คือมาเก็บสะสมเพื่อสร้าง rebuild ทีมไป ส่วนไทรอัสโจนก็เป็นผู้เล่นที่ดี แต่ก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะถูกเทรดแลกไปในอนาคตอีก ดังนั้นเนี่ยวอชิงตันวิซาร์ดก็เลยน่าจะเข้าสู่การ rebuild เต็มที่เลย เพราะตัวไคลคุสมาเองก็น่าจะยังไม่อยู่กับทีมครับเขาว่ากันว่าไคลคุสมาถ้าไม่ไปอยู่กับฟินิกซ์ซันก็อาจจะกลับไปอยู่กับเลเกอร์ อันนี้เขาว่าประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยการที่วอชิงตันวิซาร์ดได้ A ลบเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าตัวเขาแบบได้คุ้มทุนสุดได้ดีสุดไม่ใช่ฮะแต่ว่าได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุดเท่านั้นเองครับในขณะที่ทางด้านของ Boston Celtics เองยังต้องมีความเสี่ยงโอเคได้ตัวดีมานะดูคุ้มนะแต่ว่ายังมีความเสี่ยงอยู่ครับในขณะเดียวกันตัวคริสตัปพอร์ซิงกิสเองอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่เต็มที่อย่างที่ Boston Celtics คาดหวังได้ขนาดนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ต้องอยู่ที่ระบบการเล่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเรามาพูดกันตามตรงนะครับการที่คริสตัปพอร์ซิงกิสมาเนี่ยมาแทนออฮอฟอร์ดได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในเรื่องของเกมป้องกันครับเพราะว่าตอนนี้ออฮอฟอร์ดเนี่ยโอเคเป็นผู้เล่นที่เข้ากับทีมได้ดีแต่อายุมากแล้วเนี่ยเพิ่งจะอายุ สามสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สาม ที่ผ่านมานี่เองครับดังนั้นเนี่ยประสิทธิภาพในการเล่นเนี่ยมัน drop ลงแต่ว่าสิ่งที่ออฮอฟอร์ดเคยให้กับทีมบอสตันเซลติกก็คือเกมป้องกัน pick and roll คือตามสถิติเนี่ยเวลาที่มีคน pick and roll มาใช่ไหมครับออฮอฟอร์ดสามารถสวิตช์ตัวประกบตามได้ทันและป้องกันสำเร็จเนี่ยสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ในช่วงฤดูกาลปกตินะครับแต่ว่ากับคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยกลับมีเปอร์เซ็นต์ในการป้องกันในการสวิตช์ตัวประกบแบบนี้เพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วถ้าหากว่าเราดูในทีมบอสตันเซลติกในการประสบความสำเร็จในการสวิตช์ป้องกันตัวประกบสำเร็จอะไรเงี้ยมีผู้เล่นเพียงแค่คนเดียวครับนั่นก็คือลุคคอร์เนตเป็นเซนเตอร์ที่ดูใกล้เคียงที่สุดก็คือทำสำเร็จเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของเกมป้องกันของบอสตันเซลติกตรงนี้เนี่ยคริสตัปพอร์ซิงกิสอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้ผมขอย้ำนะครับว่ามนุษย์เรามีการพัฒนาได้ถ้าหากว่าคริสตัปพอร์ซิงกิสได้มีโอกาสเล่นร่วมกันกับอฮอฟอร์ดได้มีการเรียนรู้วิธีการเล่นเนี่ยก็อาจจะทำให้ตัวเขาเนี่ยพัฒนาเรื่องของเกมป้องกันได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ในส่วนของการจ่ายบอลนะครับทางด้านของคริสตัปพอร์ซิงกิสเท่าที่ผ่านมาเลยเนี่ยตัวเขาเคยมีสถิติในการแอสซิสต์สูงสุดตลอดอาชีพนะครับก็คือเมื่อประมาณฤดูกาลที่แล้วที่แล้วฤดูกาลที่แล้วที่แล้วคือฤดูกาลอะไร ฤดูกาลที่แล้วที่แล้วเนี่ยก็คือในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด จนถึง สองพันยี่สิบสอง ก็คือช่วงประมาณฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ฤดูกาลก่อนหน้านี้ก็ฤดูกาลที่แล้วที่แล้วแหละถูกแล้วคือเขามีค่าแอสซิสต์สูงสุดตลอดอาชีพอยู่เพียงแค่ สองจุดเก้า ครั้งต่อเกมในขณะที่ออฮอฟอร์ดเนี่ยคือ สองจุดเก้า ครั้งเนี่ยมันขี้ๆเลยเพราะโดยปกติที่ผ่านมานะครับออฮอฟอร์ดมีค่าเฉลี่ยในการแอสซิสต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งในช่วงประมาณ สามถึงสี่ ฤดูกาลที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยต่อให้เป็นฟอร์มแย่ๆหน่อยจ่ายบอลไม่ค่อยดีของออฮอฟอร์ดเนี่ยก็ยังดีกว่าทางด้านของคริสตัปพอร์ซิงกิสนะครับแต่อย่างไรอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าคริสตัปพอร์ซิงกิสมีโอกาสพัฒนาขึ้นถ้าหากว่าได้มาเล่นกับออฮอฟอร์ดเห็นไหมครับคือบอสตันเซลติกได้ตัวดีแต่ว่ายังต้องมาวัดอีกว่าจะดีจริงไหมเข้าใจไหมดีตอนนี้คือดีใน paper ในเรื่องของชื่อเสียงที่ผ่านมาที่เคยอยู่กับนิวยอร์กนิกส์ที่เคยทำดีขึ้นมาก่อนแต่ว่าพอมาอยู่บอสตันเซลติกจะได้ไหมอ่ะมันดูไม่ค่อยตอบโจทย์อย่างที่ทีมต้องการสักเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่ไม่ได้ค่อยอยากได้เท่าไหร่นั่นคือเรื่องเกมป้องกันนะครับแต่มาที่เกมบุกครับคริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยจะช่วยทางด้านของบอสตันเซลติกได้เยอะเลยเพราะว่าจะเพิ่มมิติในการเล่นเรื่องของวงในโดยเฉพาะการ post up ขอบอลเพราะที่ผ่านมานะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยบอสตันเซลติกไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยครับที่โพสต์ขอบอลเกิน หนึ่ง ร้อย ครั้ง มีเพียงแค่เจสันเททัมครับที่โพสต์ขอบอลเยอะที่สุดก็คือ เก้าสิบห้า ครั้งตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะครับในขณะที่คริสตัปพอร์ซิงกิสเนี่ยตลอดทั้งฤดูกาลที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย post up ถึง สองร้อยหกสิบสาม ครั้ง ซึ่งใน สองร้อยหกสิบสาม ครั้งเนี่ยแปรเปลี่ยนมาเป็นแต้มค่าเฉลี่ยเนี่ยในการโพสต์ขอบอลหนึ่งครั้งเขาจะได้แต้มประมาณ หนึ่งจุดสองห้า แต้มต่อการโพสต์ขอบอลหนึ่งครั้งไม่ว่าจะเป็นชูตเองหรือโพสต์ขอบอลเสร็จปุ๊บได้บอลมาปุ๊บแล้วจ่ายบอลให้กับเพื่อนได้ยิงแต่ส่วนใหญ่จะเป็นยิงเองซะมากกว่าเพราะ assist ได้น้อยเอางี้ขอสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าคริสตัปพอร์ซิงกิสโพสต์บอลขอด้านในเนี่ยมีโอกาสประมาณ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับที่ทีมจะได้แต้มอย่างน้อย สอง แต้มประมาณนี้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็น สาม แต้มก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ตีเป็นประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยมิติในการบุกของ Boston Celtics เนี่ยมันก็จะหลากหลายมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันก็คือไปเน้นที่เจสันเททัมแล้วก็เจเรนบราวน์แล้วก็เป็นการแบบว่าทิ้งบอลข้างในแล้ว kick ออกนอกนี่คือสาเหตุว่าทำไมออฮอฟอร์ดถึงได้ assist เยอะมากนักแล้วออฮอฟอร์ดบางทีเองก็ยังไปยิงนอกอีกด้วยพอได้คริสตัปพอร์ซิงกิสมาแบบนี้เออมิติหลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาวัดใจที่เกมป้องกันอยู่ดีและเรื่องของค่าจ้างที่เกิดขึ้นครับเพราะตอนนี้ Boston Celtics เองก็มีปัญหาครับคือเจสันเททัมมันลอยตัวไปแล้วแต่ว่ากับเจเลนบราวน์ครับเจเลนบราวน์คือหนึ่งคนครับที่ยังเป็นปัญหาของ Boston Celtics ซึ่งถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับตัวเขาจะยังมีสัญญาอยู่กับ Boston Celtics เป็นปีสุดท้ายซึ่งก็ไม่สามารถเลือกได้คือต้องเล่นนั่นแหละแต่ว่าจะเก็บไว้ไหมถ้าสมมติว่าเป็นคริสตัปพอร์ซิงกิสมาแล้วเสียเรื่องของเงินเดือนเยอะอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เก็บเจเลนบราวน์ต่อไว้ไม่ได้นะครับเพราะนี่เป็นสัญญาปีสุดท้ายแล้วแล้วเจเลนบราวน์เองก็เคยออกมาสัมภาษณ์นะครับว่าตัวเขาต้องการเงินมากกว่านี้เพราะว่าถ้าหากว่าได้เงินเท่านี้เนี่ยไปอยู่ทีมอื่นดีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบาสเกตบอลมันคือ business ธุรกิจก็คือธุรกิจผมจะอยู่กับ Boston Celtics ไหมผมก็อยากอยู่ครับแต่ว่าถ้าที่อื่นให้เงินเยอะกว่าผมก็จำใจจะต้องเลือกไปอ่ะคือเขาแล้วถ้าหากว่าเจเลนบราวน์ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยมีโอกาสได้ถึงประมาณ สี่สิบ ล้านเหรียญหรือว่าเกือบ ห้าสิบ ล้านเหรียญต่อปีก็มีสิทธิ์นะครับเพราะมันมีการพูดกันเยอะเลยครับว่าจริงๆแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ Boston Celtics มาได้ไกลขนาดนี้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะเจสันเททัมแต่มันเป็นเพราะเจเลนบราวน์ที่มีความเสถียรในการเล่นมากกว่าเพียงแต่ว่าชื่อเสียงมันไปอยู่ที่เจสันเททัมเท่านั้นเองแต่ถ้าดูกันจริงๆเนี่ยเจเลนบราวน์ก็มีความเป็นซูเปอร์สตาร์เหมือนกันเพียงแต่ว่าระบบอาจจะไปเอื้อให้เจสันเททัมนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Boston Celtics นะครับว่าจะต้องวัดดวงกับทางด้านของคริสตัปพอร์ซิงกิสว่าเอจะเล่นเข้ากับระบบจะช่วยทีมได้เยอะไหมแล้วก็เกมป้องกันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นและในขณะเดียวกันจะต้องมาวัดใจครับว่ากับเจเลนบราวน์เนี่ยพอคริสตัปพอร์ซิงกิสถ้าเสียเงินเยอะมากเกินไปเนี่ยจะเก็บเจเลนบราวน์ไว้ได้หรือเปล่าอันนี้เป็นปัญหาที่ตัว Boston Celtics เนี่ยจำเป็นจะต้องมาจัดการภายในอีกคือเทรดแล้วมันก็ยังไม่จบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เสียไปมากกว่าเลยก็คือการที่พวกเขาเสียมาคัสสมาร์ทเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้อยากเสียมาคัสสมาร์ทพวกเขาอยากจะปล่อยมาคอมบ็อกดอนซะมากกว่าเพราะว่ามาคัสสมาร์ทน่ะดูเหมือนจะเป็นผู้เล่นที่ครบองค์ประกอบที่เข้ากับทีมแล้วที่แบบห้าตัวจริงนะมาคัสสมาร์ทเจสันเททัมคริสตัปพอร์เซนกิสเจเลนบราวน์แล้วก็ออฮอฟอร์ดเป็นห้าตัวนี้ห้าตัวจริงที่แบบดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายกลายเป็นมาคอมบ็อกดอนไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทางด้านของ แอล คลิปเปอร์เนี่ยตัดสินใจ no เรื่องมึงมึงอยากได้ก็มึงอยากได้ก็เอาไปดิกูไม่อยากได้อะไรเลยทำให้พวกเขาต้องตัดสินใจเสียมาคัสสมาร์ทไปซึ่งมันก็แบบ เสียมากกว่าที่ควรจะเสียนิดหน่อยนะครับ คือมันน่าเสียดายตรงที่มาคัสสมาร์ทเนี่ยกำลังเริ่มเป็นผู้เล่นที่ยิงแม่นขึ้น คือก่อนหน้านี้มาคัสสมาร์ทเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เด่นในเรื่องของเกมป้องกัน แล้วก็ใช้ร่างกายชนชนชนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอมาหลังๆที่อายุเริ่มมากขึ้นนะครับ มาคัสสมาร์ทครับในช่วงสองฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขามีความแม่นยำสูงถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งถือว่าอยู่ในช่วง top form ทีเดียวในอันนี้เฉพาะในความแม่นยำนะครับ แล้วก็ยิงน้อยลง คือมาคัสสมาร์ทเนี่ยมีแต้มพอๆกับประมาณ สามฤดูกาลก่อน ก็คือมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง แต้มต่อเกม แต่ว่ายิงน้อยลงประมาณ สอง ครั้งต่อเกม ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับใช้โอกาสน้อยลงแต่แต้มเท่าเดิมเออมันก็แสดงว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้น เล่นฉลาดมากขึ้นให้สมกับชื่อชื่อสมาร์ทแล้ว สาม แต้มเนี่ยก็เป็น สาม แต้มที่น่าจะคงที่ที่สุดในในช่วงนี้นะครับทั้งได้ยิงเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ยิงแม่นขึ้นด้วยนะครับสำหรับมาคัสสมาร์ทซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมไม่ค่อยอยากเสียเท่าไหร่ แต่สุดท้ายนั่นแหละครับมันไม่มีใครได้สิ่งที่ตัวเองต้องการมันก็ต้องมีเสียบ้าง ในขณะที่เมมฟิสกริซลี่ครับตอนนี้พวกเขาวิเคราะห์กันมานะครับว่าอยู่ในเกรด B ก็คือใน สาม ทีมเนี่ยอยู่กลางๆนะครับซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าการได้มาคัสสมาร์ทมา มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์ทีม เพราะว่าเป็นคนที่สามารถมาแทนเดลรอนบุ๊กได้เลย เพราะตอนนี้ทางด้านของทีมเนี่ยไม่มีจามอรันถึง ยี่สิบห้า เกมกำลังขาด point guard และเอามาคัสสมาร์ทเนี่ยมาเล่น point guard ได้ และเมื่อวันไหนก็ตามที่จามอรันสามารถกลับลงมาเล่นได้แล้วเนี่ยจามอรันก็กลับมาเป็น point guard ส่วนมาคัสสมาร์ทก็คือดีดมาเป็น shooting guard เป็นปีกนะครับคู่กับเดชมอนเบนได้เลย ซึ่งถึงแม้ว่า สาม ตัวหน้านี้นะครับจะเป็น สาม ตัวหน้าที่ตัวเล็ก แต่ว่าทั้ง สาม คนสามารถป้องกันได้ เนื่องจากมีสภาพร่างกายที่ค่อนข้างแข็งแรง คือจามอรันก็ปิดป้องกันอ่า point guard ใช่ไหมฮะ ในขณะที่เดชมอนเบนเนี่ยคือตัวอาจจะไม่สูงมากแต่แขนอย่างใหญ่ แขนเหมือนไดโนเสาร์อ่ะเดินไป เอาหัวไหล่เบียดเอาหัวไหล่เบียด ส่วนมาคัสสมาร์ทไม่ต้องพูดถึงครับเป็นคนที่เด่นในเรื่องของเกมป้องกันอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาจะไม่ได้รับรางวัลอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าก็ยังก็ยังเด่นในเรื่องนี้อยู่ดีนะครับมาคัสสมาร์ทเนี่ยเคยได้รับรางวัล Defensive Player of the Year เมื่อประมาณปี สองพันยี่สิบสองโอ้ปีที่ผ่านมาก็ยังได้ เอ็น บี เอ Hustle Award นะ Hustle Award ก็คือสายบู๊อะจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ คือแบบไปกูสู้อ่าเป็นผู้เล่นที่ขยันก็แล้วกันนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์อยู่ดี ถึงแม้ว่าจะไม่ติด All Team Defensive ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่แบบป้องกันดีอยู่ดี ถูกไหมเข้าใจไหมดังนั้นเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนทางด้านเมมฟิสกริซลี่เนี่ย ได้เดลรอนบุ๊กในเวอร์ชั่นที่แม่นขึ้น แล้วก็อาจจะสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงน้อยกว่าเดลรอนบุ๊กซะด้วยซ้ำไปครับ และตรงนี้นะครับเรื่องของเงินเดือนเนี่ยมาคัสสมาร์ทก็มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญต่อปีนะครับที่เดลรอนบุ๊กอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้าน ก็คือต่างกันประมาณ สิบ ล้าน แต่ว่าด้วยประสบการณ์ด้วยฝีมือด้วยชื่ออะไรเนี่ยก็ดูเหมือนมาคัสสมาร์ทจะค่อนข้างคุ้มค่ากว่านะครับอ่ะนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เมมฟิสกริซลี่เนี่ยดูค่อนข้างที่จะโอเคในปีนี้ขึ้นมาแล้วอีกอย่างหนึ่งเดลรอนบุ๊กอย่างน้อยคือเป็นผู้ใหญ่ไปอยู่ในทีมที่เป็นระบบมาก่อนถูกไหมมันก็เลยอาจจะทำให้แบบว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้นายต้องทำแบบนี้นะจังหวะแบบนี้อ่าเป็นการเอาโนว์ฮาวจากทีมที่มีประสบการณ์เป็นทีมมหาอำนาจแล้วกันนะครับมาสมองไหลมาสอนเมมฟิสกริซลี่อย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อไปอ่านคอมเมนต์นะครับแฟนๆของ Boston Celtics เนี่ยเขาเสียดายมาคัสสมาร์ทคือมาคัสสมาร์ทเนี่ยถูก draft มาโดยทีม Boston Celtics นะครับมาตั้งแต่ปี สอง พันสิบสี่ ก็ถ้าหากว่านับมาตอนนี้ก็ เก้า ปีแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่โดดเด่นให้กับทีมมาตลอด แรกๆอะผมจำได้ว่ามาคัสมาเนี่ยเป็นตัวชนให้กับทีมอะมีเรื่องว่าเบ่งกล้ามอัดหน้าใส่ทีม อัดใส่ทีมคู่ต่อสู้ คือแฟนๆทีมอื่นก็อาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าแฟนๆทีมตัวเอง เอ้ย เอาดิ สู้ดิ เอาดิ เป็นแบบหัวหอกของทีมอะไรอย่างนี้ครับ แฟน Boston Celtics ก็บอกว่า โอ้จริงๆ อยากให้มาคัสมาอยู่ต่อ แล้วก็แบบชอบดูมาคัสมานะเขาพูดอย่างนี้นะ แต่บางคนก็บอกว่าดีแล้ว เพราะหลังๆรู้สึกว่ามาคัสมาจะเล่นไม่ได้ฟอร์มดีเท่าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าคนที่ไม่ใช่แฟน Boston Celtics ก็บอกว่าเนี่ยไปอยู่กับเมมฟิส กริซลี่โอ้โหเข้าเลยเข้าแก๊ปเลย <laughs> เพราะว่ามาคัสมาก็เคยเป็นเด็กเห่อมาก่อน ก็ไปอยู่กับแก๊งเด็กเห่อก็น่าจะได้เห่อไปด้วยกัน นี่คือเรื่องราวของการเทรดในวันนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่จริงๆแล้วยังมีเรื่องของไซออนวิลเลียมสันนะครับที่ตอนนี้โดนอ่าเป็นแฟนเก่าไหมนี่ผมไม่แน่ใจนะ ก็คือไอคนที่เคยมี อยู่ดีก็ออกมาทวิตนะครับ บอกว่า
อีฉันเนี่ยมีเทปกัน ระหว่างอีฉันกับไซออนวิลเลียมสันนะ เอ็น บี เอ นี่ไม่ต้องไปจ้างมันนะ
เดี๋ยวจะปล่อยคลิปออกมาให้ดู โอ้โห ขู่ครับว่าจะปล่อยคลิปหลุดของไซออนวิลเลียมสัน พอขู่ได้วันหนึ่งเท่านั้นแหละ โดนแบน <laughs> โดนทวิตเตอร์ครับแบน account ไปครับทำให้ทางด้านของแกชื่ออะไร ผมจำชื่อแกไม่ค่อยได้ เป็นแบบว่านักแสดงที่ได้รับพรเป็น porn star นะครับโมไรอามิลส์นะครับก็นั่นแหละออกมาบอกออกมาแฉนี่แหละแล้วก็โดนเนี่ยซึ่งหลังจากที่ Twitter ทำการแบน account ของโมไรอามิลเนี่ยตัวแฟนๆก็ออกมาแสดงความไม่ค่อยพอใจครับบอกว่าเดี๋ยวหน่อยนะใน Twitter เนี่ยมันมีคนที่ใช้คำว่าโพสต์อนาจารมากกว่านี้อีก อันนี้เป็นแค่คำพูดขึ้นมาทำไมถึงทำการแบน เอ็น บี เอ มีส่วนรู้เห็นในการปิดปากอย่างนี้หรือเปล่าอ่านี่มันเป็นกลุ่มอำนาจนิยมพอไซออนวิลเลียมสันเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ไหมทวิตเตอร์ต้องทำการปกป้องนู่นนี่นั่นว่ากันไป แต่บางคนก็แสดงความไม่พอใจในเชิงที่ว่าทวิตเตอร์ทำอย่างนี้ได้ไงไปแบน account เขาแบบนี้แล้วผมจะไปดูคลิปที่ไหน <laughs> คือไม่ใช่อะไร อยากดูคลิป ถ้าสมมติโมไรอามิวโดนแบนเขาเอาแล้วไปโพสที่ไหนอ่ะโพสใน YouTube มันก็ไม่ได้ ก็เดี๋ยวต้องไปหาดูเอาอาร์ OnlyFans หรืออะไรเงี้ยโอ้ไม่แน่นะ อยากเข้ามาดูนะ ครั้งละร้อยบาทไซออนวิลเลียมสัน ครั้งละร้อยคนดูล้านคนได้ร้อยล้านบาท คนดูทั่วโลกสิบล้านคนได้หนึ่งร้อยล้านบาทอ่ะนี่แหละครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับแต่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการเทรดณตอนนี้เนี่ยผมเองยังไม่ค่อยให้น้ำหนักสักเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เห็นแหละว่าเนี่ยอู้เทรดกันบูมบ้ามบูมบ้ามในช่วงซัมเมอร์แต่สุดท้ายพอเข้ากลางฤดูกาลช่วง เอ็น บี เอ All Star ปุ๊บอันนั้นน่ะเทรดของจริงดูอย่างรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยเทรดเข้ามาตอนเริ่มฤดูกาลทีมเราจะได้แชมป์ พอเล่นเท่านั้นแหละอีดอกแต่พอช่วงผ่านไปกลางฤดูกาลปุ๊บอ้าวเริ่มรู้ว่าคนนี้เล่นแบบนี้อะไรยังไงปรับเปลี่ยนปุ๊บนั่นแหละครับน่าจะเป็น final จริงๆนะที่จะเกิดขึ้นซึ่งตรงนี้โอ้พูดถึงการเทรดแล้วก็อยากพูดถึงคริสพอลเอาไว้เก็บไว้เล่าในคลิปหน้ากันแล้วกันนะครับแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าเสื้อกับกางเกงนิโคลาโยคิชคือปิดรับแล้วนะครับก็จะทำการรีบส่งให้ได้ภายในวันที่ประมาณวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เดือนนี้นะครับอีกประมาณ ห้าหก วันนะอ่ะและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอ็น บี เอ นะตอนนี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปน้องหยกสวัสดีครับ